มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
ถ้าพูดถึงวัดสาวชะโงกเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่นึกถึงหลวงพ่อเหลือ ผู้มีวิชาอาคมจนไกลหลายคน ต้องฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา เพราะจะนำพาซึ่งความเมตตาและโชคดีนะจ๊ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าขาที่วัดนี้นะโทษนะเจ้าขาของดีของเด็ดของที่เด็ดดวงควงตะวันนี่คืออะไรเจ้าคะท่านเจ้าขา
ต้องปลัดขิกของหลวงพ่อเหลือสิโยม
ปลัดขิกแล้วเจ้าคะ
ใช่ปลัดขิก
เป็นยังไงเจ้าคะคือ
เมตตาสุดๆเลย
ท่านพระครูเจ้าขา จุ๋มกราบเมตตาแล้วเจ้าค่ะท่านเจ้าขา จุ๋มอยากได้ปลัดขิกสักดุนอุ้ย <laughs> เขาเรียกเป็นอะไรนะคะองค์เจ้าค่ะอยากได้สักบ้างเผื่อจะมาทาปากทาหัวทาปอยผมทาทั่วร่างกายจะได้เกิดความเมตตาเจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะอุ้ย
ได้เดี๋ยวจะให้โยมไปเอาเลยเนาะตัวอยู่หน้าองค์ใหญ่อะหน้าวิหารนะ
อ๋ อเหรอเจ้าค่ะ
ไปเอาเลย
คือหมายถึงว่าตรงนั้นท่านยกให้เลยเหรอเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
อุ้ยแสดงว่าต้องเป็นของขลังของขลังแน่นอนเลย
เป็นไงล่ะคะคุณผู้ชมเจ้าขาจุ๋มจะได้ของเด็ดของดีกับเขาแล้วเหมือนกัน <laughs> ปลัดขิกหลวงพ่อวัดสาวชะโงกเอาให้แบบว่าใครเห็นต้องนะจังงังนะงงงวยกันไปทั้งบางเลยนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไหนแล้วเจ้าค่ะท่านพระครูเจ้าขาที่ท่านบอกว่าของดีของเด็ดนะคะที่จะให้จุ๋มพกพากลับบ้านเป็นกรณีพิเศษเจ้าค่ะท่านพระครูเจ้าค่ะ
นี่เอาไปเลยยกไปเลยโยมยกไปใช้เลย
โอ้ย ท่านพระครูเจ้าขานี่พูดจริงหรือว่าพูดเล่นเจ้าค่ะ
เอาพูดจริงเลยยกไปเลย
โอ้โห เจ้ากลับยังไงละโทษนะเจ้าค่ะจะทาปากยังไงละเจ้าค่ะท่านเจ้าขาโอ้โห
ปฏิโท ท่านพระครูเจ้าขาโอ้ยเอาไปดุนใหญ่ขนาดนี้แล้วจุ๋มจะเอาไปห้อยคอแขวนเอวได้อย่างไรล่ะเจ้าค่ะ <laughs> ท่านพระครูเจ้าค่ะวัดสาวชะโงกไม่ใช่มีของขลังของเด็ดอย่างเดียวนะจ๊ะยังมีของอร่อยให้คุณผู้ชมต้องล้างท้องรอแต่ต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะจ๊ะของอร่อยที่ว่าจะเป็นอะไรอาสาพายิ้มพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย